คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร หน่วยล่างชน2สูตรนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับ หน่วยล่างชน2สูตรวันนี้มาดูว่าสูตรที่1คำนวณยังไงสูตรที่2คำนวณยังไงนะครับ มาดูนะครับ สูตรที่1นะครับ ใช้หลักแสน1ครั้ง บวกหลักพัน1ครั้ง บวกหลักสิบ1ครั้ง บวกหลักหน่วย1ครั้ง และก็บวก3คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เดินหน้าไป2 9หรือบวก1บวก1นั่นเองนะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับ ใช้หลักแสน1ครั้ง บวกหลักพัน2ครั้ง บวกหลักร้อย1ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่4 2ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่4 2ครั้ง แล้วก็บวก1คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้บวก4แล้วก็บวก1บวก1นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ5 1 5 1 1ได้1 0 1ได้0 9 1ได้9 5บวก1เป็น6 6บวก9เป็น15 15บวก3เป็น18นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 8บวก1ได้9 9บวก1ก็ได้0นะครับ ต่อมาสูตรที่2 2 1ได้2 1 2ก็ได้2 3 1ก็ได้3 3 1ก็ได้3 1 1ก็ได้1 6 2ก็ได้2 3 2ก็ได้6 2บวก2ก็เป็น4 4บวก3ก็เป็น7 7บวก3ก็เป็น10 10บวก1ก็เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก6ก็เป็น19 19บวก1ก็เป็น20นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0 0บวก4ก็ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ก็ได้6นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข0ตัวเดียวนะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ2 0นะครับหลักหน่วยก็คือ0งวดต่อมานะครับ สูตรที่1 5 1ได้5 9 1ได้9 5 1ได้5 2 1ได้2 5บวก9เป็น14 14บวก5ก็เป็น19 19บวก2เป็น21 21บวก3เป็น24นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ5 1ได้5 9 2 18ได้8 3 1ได้3 3 1ได้3 4 1ได้4 0 2ได้0 4 2เป็น8 5บวก8เป็น13 13บวก3เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก4เป็น23 23บวก8เป็น31 31บวก1ก็เป็น32นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2บวก4ก็ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ก็ได้8นะครับทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข6ตัวเดียวนะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ06นะครับหลักหน่วยก็คือ6ก็เข้าที่เลข6นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่1 0 1 0 7 1 7 9 1 9 2 1 2นะครับ7บวก9เป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก3เป็น21นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3นะครับ ต่อมาสูตรที่2 5 1ได้5 7 2ได้4 3 1ได้3 1 1ได้1 7 1ได้7 7 2ได้4 3 2ได้6 5บวก4ก็เป็น9 9บวก3ก็เป็น12 12บวก1เป็น13 13บวก7เป็น20 20บวก4เป็น24 24บวก6เป็น30 30บวก1ก็เป็น31นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1บวก4ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ก็ได้7นะครับทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข1ตัวเดียวนะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ9 1นะครับ หลักหน่วยก็คือ1งวดต่อมานะครับ สูตรที่1 4 1ได้4 9 1ได้9 4 1ได้4 6 1ได้6 4บวก9เป็น13 13บวก4เป็น17 17บวก6เป็น23 23บวก3ก็เป็น26นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก1ได้7 7บวก1ก็ได้8นะครับต่อมาสูตรที่2 9 1 9 9 2ได้8 2 1ได้2 6 1ได้6 9 1ได้9 2 2ได้4 6 2ได้2 9บวก8เป็น17 17บวก2เป็น19 19บวก6เป็น25 25บวก9เป็น34 34บวก4เป็น38 38บวก2เป็น40 40บวก1ก็เป็น41นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1บวก4ก็ได้5 5บวก1ก็ได้6 6บวก1ก็ได้7นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข6และก็เลข7นะครับ2ตัว ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ2 6นะครับหลักหน่วยก็คือ6ก็เข้าที่เลข6งวดต่อมานะครับ สูตรที่1 4 1 4 5 1 5 2 1 2 4 1 4 4บวก5เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก3เป็น18นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8บวก1ได้9 9บวก1ก็ได้0ต่อมาสูตรที่2 2 1 2 5 2ได้0 3 1 3 7 1 7 1 1ได้1 3 2ได้6 3 2ได้6 2บวก3เป็น5 5บวก7เป็น12 12บวก1เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก6เป็น25 25บวก1ก็เป็น26นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6บวก4ก็ได้0 0บวก1ก็ได้1 1บวก1ก็ได้2นะครับทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข0ตัวเดียวนะครับ ต่อมา2ตารางที่ออกก็คือ50นะครับหลักหน่วยก็คือ0ก็เข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา1 1ได้1 1 1ได้1 5 1ได้5 2 1ได้2 8 1ได้8 1 2ได้2 8 1ได้8ลืมบวกไปซะแล้ว สูตรที่1ต้องบวกก่อน1บวก1ได้2 2บวก5ได้7 7บวก2ได้9 9บวก3เป็น22นะเป็น12นะครับ9บวก3เป็น12ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2บวก1ได้3 3บวก1ก็ได้4นะครับต่อมาสูตรที่2 8 1 8 1 2ได้2 8 1 8 4 1ได้4 2 1ได้2 5 2ได้0 1 2ได้2 8บวก2เป็น10 10บวก8ก็เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก2เป็น24 24บวก2ก็เป็น26 26บวก1ก็เป็น27นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7บวก4ก็ได้1 1บวก1ก็ได้2 2บวก1ก็ได้3นะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข2และก็เลข3นะครับ2ตัว ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ6 3นะครับหลักหน่วยก็คือ3ก็เข้าที่เลข3นะครับ ทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้ จะได้เลขอะไรซึ่งเป็นงวดประจำวันที่1เดือนสิงหา68นะครับ9 1ได้9 4 1ได้4 6 1ได้6 5 1ได้5 9บวก4เป็น13นะครับ13บวก6เป็น19 19บวก5เป็น24 24บวก3ก็เป็น27นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7บวก1ก็ได้8 8บวก1ก็ได้9นะครับ ต่อมาสูตรที่2 9 1ได้9 4 2ได้8 8 1ได้8 4 1ได้4 7 1ได้7 9 2ได้8 8 2ได้6 มาบวกกันดูนะครับ9บวก8เป็น17 17บวก8เป็น25 25บวก4เป็น29 29บวก7เป็น36 36บวก8เป็น44 44บวก6เป็น50 50บวก1ก็เป็น51นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นะครับ1บวก4ก็ได้5 5บวก1ก็ได้6 6บวก1ก็ได้7นะครับทีนี้มีแล้วตัวชนเห็นหรือยังครับ ทั้งสองสูตร ชนกันที่เลข7ตัวเดียวนะครับ7ตัวเดียว ก็ให้ท่านผู้ชม เห็นแล้วนำไปพิจารณาดูนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบ สำหรับ หน่วยล่าง2สูตรชนกันที่เลข7ตัวเดียวนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ